20 เรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับเอ็มม่า วัตสัน หรือเฮอร์ไมโอนีจาก Harry Potter เอ็มม่า วัตสันถือเป็นหนึ่งในนักแสดงวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จสุดๆคนหนึ่งของวงการฮอลลีวูดเลยก็ว่าได้ เพราะเธอโด่งดังจากบทเฮอร์ไมโอนีจากภาพยนตร์ชุด Harry Potter ตั้งแต่ปี 2001 ถึง 2011 ก่อนเธอจะหันไปทุ่มเทเวลาให้กับการเรียนแบบเต็มตัว และแม้ว่า Harry Potter จะจบลง เธอก็ยังคงเล่นหนังนอกกระแส หนังสไตล์อื่นๆ เพื่อท้าทายความสามารถของตนเอง และเพื่อให้เข้าถึงตัวตนของเธอให้มากขึ้นกว่าเดิม วันนี้เราก็เลยรวบรวมเรื่องราวต่างๆของเธอมาให้ทุกคนได้ฟังกัน และนี่คือ 20 เรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับเอ็มม่า วัตสัน ที่จะทำให้คุณรู้จักเธอมากขึ้นกว่าเดิม 1. ความจริงแล้ว เอ็มม่า วัตสันไม่ได้เป็นชื่อเต็มๆของเธอ เพราะชื่อจริงเต็มๆของเธอมีชื่อว่า เอ็มม่า ชาลอต โดเล วัตสัน 2. เธอเกิดวันที่ 15 เมษายน คศ 1990 ครอบครัวของเธอก็ย้ายไปอยู่ที่ฝรั่งเศส จนกระทั่งเอ็มม่าอายุ 5 ขวบ จึงย้ายกลับมาที่ประเทศอังกฤษ 3. ในปีคศ 2014 เธอได้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในโลก คือมหาวิทยาลัยบราวน์ ประเทศสหรัฐ ในสาขาวรรณคดีอังกฤษ 4. จริงแล้วเธอเป็นคนมีพรสวรรค์มาก เพราะก่อนหน้าที่เธอจะมาเล่นหนังเรื่อง Harry Potter เธอไม่เคยมีผลงานการแสดงมาก่อนเลย เรียกได้ว่านี่จึงเป็นผลงานแจ้งเกิดของเธอเลยก็ว่าได้ 5. นอกจากภาษาอังกฤษแล้ว เธอยังพูดภาษาอื่นได้ด้วย นั่นก็คือภาษาฝรั่งเศส 6. ถึงเธอจะเป็นดาราดัง แต่เธอก็มีดาราในดวงใจเหมือนกัน อย่างเช่น จอห์นนี่ เดปป์ และจูไล โรเบิร์ต ด้วยเหตุนี้ เธอจึงติดตามงานของพวกเขาทุกอย่างไม่มีพลาด 7. เห็นสวยเก่งและฉลาดขนาดนี้ ความจริงแล้ว เธอก็เป็นทาสแมวตัวยงเหมือนกัน แถมยังเลี้ยงแมวไว้2ตัว พวกมันมีชื่อว่า Bubbles กับ Domino 8. ในบรรดาหนังสือ Harry Potter ทั้ง 7 ภาค จริงๆ แล้วมีภาคที่เธอชื่นชอบที่สุดนั่นก็คือภาค Harry Potter and the Prisoner Azkaban 9. เธอชื่นชอบแฟชั่นและกลายเป็นแฟชั่นไอคอนที่สาวๆทุกคนชื่นชอบ เธอขึ้นปกนิตยสาร Teen Vogue ครั้งแรกตอนอายุ 15 ซึ่งถือว่าเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ขึ้นปกหนังสือเล่มนี้เลยทีเดียว 10. อันนี้เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่รู้ว่า เอ็มม่า วัตสันมีสีที่ชอบมากที่สุดก็คือสี Light Blue ซึ่งเราน่าจะเห็นเธอใส่เสื้อผ้าสีนี้ไปร่วมงานต่างๆอยู่บ่อยๆ 11. ตอนที่เอ็มม่าอายุได้ 17 ปี ชื่อของเธอถูกบันทึกลงในกินเนสบุ๊กในฐานะนักแสดงหญิงที่ทำเงินได้มากที่สุดในทศวรรษ โดยทำเงินได้ 5,400 ล้านดอลลาร์ 12. ตอนเอ็มม่าอายุได้ 10 ปี เธอตกหลุมรักทอมเฟลตัน หรือเดลโกมัลฟอยที่แก่กว่าเธอ 2 ปี แต่ทอมรักเธอเหมือนน้องสาว และตอนนี้ทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน 13. เอ็มม่าฝึกฝนจนได้เป็นครูสอนโยคะ เหตุผลที่เธอเรียนโยคะ ก็เพราะเธอต้องการแสวงหาความสงบภายในจิตใจ เธออยากทำให้ตัวเองรู้สึกสบายใจเหมือนอยู่บ้าน 14. เธอมีน้องชายแท้ๆ จากพ่อแม่เดียวกันอยู่หนึ่งคน ชื่อว่าอเล็ก วัตสัน แถมเขาคนนี้ยังหล่อสุดๆอีกต่างหาก 15. นอกจากน้องชายแท้ๆแล้ว เธอยังมีพี่น้องจากพ่อคนเดียวกันอีก3คน ซึ่งเป็นฝาแฝดผู้หญิงชื่อว่า นีน่า และลัก ส่วนน้องชายอีกคนชื่อว่าโทบี ตามมาด้วยน้องชายจากการแต่งงานใหม่ของพ่ออีก2คนด้วยกัน 16. เอ็มม่าตัดผมทันทีที่ถ่ายแฮร์รี่ภาคสุดท้ายเสร็จ เพราะเธออยากตัดผมสั้นทรงพิกซี่มาตั้งแต่อายุ 16 ปี 17. คุณรู้หรือไม่ ก่อนที่เธอจะได้รับบทเฮอร์ไมโอนี่ เธอต้องไปออดิชั่นเพื่อรับบทนี้มากถึง 7 ครั้ง ก่อนที่จะได้ในครั้งที่ 8 18. ทั้งที่ความจริงแล้ว J.K. Rowling ตั้งใจจะให้เธอรับบทเฮอร์ไมโอนี่ตั้งแต่เธอไปออดิชั่นครั้งแรกแล้ว 19. เธอเคยถูกเสนอชื่อให้รับบทซินเดอเรลล่าจากดิสนีย์มาก่อนด้วย แต่สุดท้ายเธอก็ปฏิเสธบทนี้ไป 20. เธอปฏิเสธบทแสดงนำจากเรื่องลาลาลาแลนด์เพื่อที่จะมารับบทเบลใน Beauty and the Beast ทำให้บทนำของเรื่องตกไปอยู่กับเอ็มมาสโตนแทน และนี่ก็คือ 20 เรื่องราวเกี่ยวกับเอ็มม่า วัตสันที่เราอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน